อี พี แปดสิบห้า เมื่อคนเลวรู้นรกไม่มีจริง Kunrat Ch ถาม หากคนที่ไม่มีศีลมารู้ว่านรกไม่มีจริง มันจะไม่แย่เหรอคะ ตอบ Kunrat Ch ขอบคุณมากครับ ผมรอคำถามนี้มานานมาก ไม่อยากให้แค่อ่านแล้วเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ปล่อยคาใจ เพราะเราต้องเน้นปัญญา นำพาเน้นให้เราเป็นพุทธะ หาใช่สาวกเป็นเพียงผู้ตามไม่ ต้องเข้าใจก่อนว่าบุญเท่ากับสุขทุกประการ สบายใจในสิ่งที่ทำ ก่อน ขณะ และหลังทำ ให้เรามีความสุขพลังงานบวก ไม่เกี่ยวกับพิธีกรรมหรือประเพณีใดๆ บาปคือความทุกข์ใจ อึดอัดหงุดหงิดไม่ได้ดังใจ คือพลังงานลบทั้งปวง คือเกี่ยวกับจิตภายในล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับว่าจะทำสิ่งใด ตัวอย่างเช่น หากสวดมนต์นั่งสมาธิหลายๆชั่วโมง แต่ภายในมันทุกข์อึดอัดฟุ้งซ่าน และหงุดหงิดกับลูกหลานบ้านช่องสารพัด จะได้บุญหรือบาปมากกว่ากันเล่า สุขทุกประการที่ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ก้าวล่วงกรรมผู้ใด หากสุขหยาบๆนั้นก็คือบุญหยาบเช่นกัน มันก็ยังดีกว่าการไปสร้างพลังงานลบๆ ทุกข์ๆ วิตกกังวล หงุดหงิดซึมเศร้า ประณาม ตัดสินเปรียบเทียบผู้อื่นเป็นไหนๆไม่ใช่หรือ เมื่อสุขเฉพาะตัว ไม่ไปเกี่ยวกรรมใคร ไม่ล่วงกรรมผู้ใด จะถือว่าเป็นบาปทำชั่ว ทำเลวได้ไหม อาจจะเรียกว่าหลงกิเลส หากหลงกับตัวเองไม่ได้ไปเดือดร้อนผู้ใดล่ะ จะแปลว่าบาปหรือคนเลวคนชั่วได้ไหม ช่วงแรกหลงก็เพื่อให้เรียนรู้ ความโลภโกรธหลงกลัว ให้แจ้งจิตในสิ่งตรงข้าม และยกระดับจิตขึ้นไปเรื่อยๆ เรียนรู้ลบจึงแจ้งบวก เรียนรู้มืดจึงแจ้งสว่าง เรียนรู้ทุกข์จึงแจ้งสุข รู้โดนโขกสับเอาเปรียบสารพัด เพื่อให้แจ้งอภัย และรักเมตตาอย่างไร้เงื่อนไข เรียนรู้อวิชชาเพื่อแจ้งแห่งวิชา สุดท้ายวางจิตทวิ ถูกผิดในใจตน สู่การแจ้งจิตหนึ่งได้เมื่อไหร่ นั้นก็คือบทละครมหาวิทยาลัยแห่งมายาจิตโลกได้จบ และรับปริญญาแล้ว โลภโกรธหลง กลัวไปเถิด สุขหยาบ สุขคือบุญหยาบ เป็นพลังงานบวกที่หยาบและต่ำสุดก็ช่างมัน สุขแห่งกายให้พอให้อิ่มให้เอียน หากไม่เอียนก็ข้ามภพข้ามชาติ อีกหมื่นแสนชาติเท่าไหร่ก็ย่อมได้ เพราะเราไม่เคยตายจริงๆหรอก เรามีเวลาให้หลงอีกเยอะ จนเมื่อชาติใดชาติหนึ่ง กินจนอิ่มเรียนรู้จนพอ กับบทละครแห่งสุขทางกายแล้ว เขาจะมายกระดับค้นหาสุขทางใจของเขาเอง และผู้ที่อยู่ในสายบุญสายธรรม สายจิตวิญญาณณที่นี้ ก็ผ่านเรื่องราวแห่งสุขหยาบมามากพอ จนอิ่มแล้วนั่นเอง จึงมาเริ่มค้นหาสุขทางใจกันนี่ไง ทุกคนเกิดมาหลายหมื่นแสนชาติ ต่างเล่นบททั้งหยาบกลางละเอียดกันมาแทบทุกบทแล้ว จนจะถึงเวลาลงจากเวทีมายาโลกกันเสียที ส่วนคำว่าผิดศีลนั้น ผู้ที่เริ่มต้นศีลจะแปลว่ากฎ กรอบ ข้อห้าม หลักๆเพื่อให้เราไม่ไปก้าวล่วงกรรมผู้ใด มันไม่เกี่ยวกับการมีความสุขเฉพาะตนเสียที่ไหน เพราะเราอยู่ในสังคม ย่อมมีการกระทบกระทั่งกัน จึงต้องมีศีล แห่งกฎกรอบเช่นนี้ ผู้ที่เข้าถึงความละเอียดแห่งศีลแล้วจะเข้าใจว่า ศีลแปลว่าปกติ คือสุขทั้งหยาบกลางละเอียด คือยืนพื้นอยู่ในกระแสบวก เมื่อเราสุขไม่ได้ไปให้ใครเดือดร้อน ไม่ก้าวล่วงกรรมผู้ใด สุขปัจจุบันอนาคตจึงสุขเอง และสุขตลอดไปคือก้าวข้ามความทุกข์แห่งอริยสัจสี่อย่างเข้าใจนั่นเอง ตอบคำถามที่ว่า แค่สุขและเชื่อว่าตนพ้น ตายไปจะพ้นได้ไหม พ้นครับ เมื่อเราเข้าใจและไม่ได้กลัวการตาย หรือสิ่งใดแล้วจิตจึงเป็นอิสระทั้งปวง เพราะเมื่อสุขสงบณปัจจุบัน ก็คือนิพพานบรรลุณปัจจุบัน จึงไม่ต้องโหยหานิพพานการบรรลุในอนาคตอีกเลย ขอบคุณบทความนกอัศวะ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า